ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพลอยชัยกับเมตั้มตลอดกินเที่ยวครับผม วันนี้พลอยชัยมาอยู่ทางดาดฟ้า อยู่ ตึกตลาดหาแยกนะครับผมของเมเปิลนะครับผม พอดี ขึ้นมาสำรวจ ว่า น้ำมันซึมนะครับผม บนดาดฟ้ามีวิธีแก้ครับผม ผู้ใดมีดาดฟ้าก็อย่าปล่อยไว้โดนครับผม เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาตามมาที่หลังครับผม ต้องรีบแก้นะครับผม เดี๋ยวพ่อใช้จะให้ชมก้อนครับผม ก้อนจะมาทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ เอาไว้โดนกับ ตะไคร่เกาะนะครับผมพื้นข้างบนนี่อาจจะรอยแตกนะครับ เฮ็ดให้น้ำซึมได้นะครับผม แล้ว ข้างล่างก็จะมีปัญหาตามมานะครับผมต้องรีบแก้นะครับ ถ้าผู้ใดมีดาดฟ้านะครับผม นี่พ่อชัยก็จะมาเริ่มขัดทำความสะอาด ก่อนนะครับ นี่ครับ ก่อนจะ เริ่มทากันซึมนะครับผมต้องทำความสะอาดขัดพื้นนะครับ ไม่ให้มีฝุ่นแล้วผม เดี๋ยวจะพาไปชมข้างล่างครับผมว่ามันมีปัญหาแบบใดนะครับ นี่เลยครับก็จะเป็น เหล็กเป็นสนิมนะครับผมผุ ออกมาเอาปูนไปอุดไว้กับบอยู่นะครับผม เพราะว่าพ่อชัยเคยมาเอ็ดรอบหนึ่งแล้วนะครับ บอยู่ครับผมก็จะเป็นรอยแตก เป็นรอยสนิมผุออกมาเลยครับ แบบนี้เลยครับผม ต้องแก้จากข้างบนเลยครับ เนี่ยเพราะว่า เป็นสนิมน้ำซึมลงมาค่ะ เริ่ม สนิมด้านปูนออกมาก็แตกนะครับผม เพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำก็จะซึมตามขอบนะครับ ตามรอยแตกรอยร้าวนะครับผม ถ้าผู้ใดมี ตึกเก่าประมาณสักสามสิบปีขึ้นไปนี่ หรือว่าบ่ถึงก็รีบแก้ไปก่อนเลยครับผม เพราะฉะนั้นมันจะมีตามมีปัญหาตามมาที่หลังแน่นอนครับผม เนี่ย นี่พ่อใช้ก็จะมาเก็บทำความสะอาดก่อนครับผม ก่อนจะมาขัดล่าง นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปครับผม อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นคร่าวๆไปก่อนนะครับ ดาดฟ้า มีปัญหารอยแตกรอยร้าวนะครับผม ต้องรีบแก้ครับผม ก่อนที่ มันจะเป็นหลายกว่านี้นะครับผมมันจะแก้ยากครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามไว้ใจตอน ขั้นตอนต่อไปนะครับผมอันนี้คือคือเอามาให้พี่น้องเบิ่งขอคร่าวๆกันครับผม ไว้ใช้ขอจบคลิปครับผมตอนนี้ก็เริ่มทา เฟกชิลนะครับผม ได้รอบแรกนะครับ ซื้อมา ยี่สิบกิโลครับผม ผสมไปประมาณเกือบเกือบสิบโลแล้วครับ นี่ครับสองถัง สองถังสีน้อยๆรุ่นนี้ประมาณสักเก้าโลครับผม นะครับ นี่คือรอบแรกครับผม ต้องทาประมาณสองรอบครับ รอบสองคติทา ประสาน ทาแนวนี้ครับผมเมื่อกี้นี้ทาลายนี้มา ครับผมนี่ทาทับ ลายนี้มานะครับผม กะว่าจะได้ซื้อเพิ่ม อีกจากถุงมาพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเทปมาเป็นเทปตะข่าย เพื่อแปะรอยต่อ ตามคาน กันซึมอีกเทียนึงครับผม ตัวนี้ รุ่นนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนี่นะ
ครับผมนี่ก็ทาเที่ยวที่สองนะครับผม ทาเป็นลายตั้งครับ เที่ยวแรกก็ทาเป็นลายขวาง นี่ครับที่ทาไว้นะครับผม นี่ทับรอบสองนะครับ เป็นการยึด เป็นลายขวางครับผม ครับตอนนี้มันเริ่มเราสามารถเติมน้ำได้นะครับ เพราะมันเริ่มจะเหนียวๆนะครับ ว่าจระเข้เฟล็กซ์ชิลด์มันจะเป็นผงครับผม เอาผสมน้ำได้เลยครับผม ผสมให้เร็วๆจังหน่อยครับผม ก็ต้องไปทำตามโฆษณาเป๊ะ ว่าทางโฆษณาเขาจะให้มันเหนียวหลายครับผม